แต่มันมีเบื้องหลังครับที่ไม่มีใครรู้ และผมก็รู้ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะท่านจิวยี่ท่านไม่รู้ได้ยังไง ไก่มาก่อนชัดๆ เพราะว่าแค่คำว่าไข่ไก่เนี่ยเขาก็เอาไก่นำหน้าแล้วจีด้า คงเอ้ยไม่ใช่ขงบุ้งไข่ จิวยี่จิวยี่ได้ยินดังนั้น รู้สึกปุ๊ฟู จะเรียกเขาว่าเปิ้ลได้เนี่ยก็เรียกเขาว่าสาได้จะดีกว่า ถ้าจะเรียกให้น่ารักกว่านั้นอีกคนจีนก็จะเรียกว่าสากว่าแปลว่า เด็กโง่อารมณ์ประมาณนี้เข้าใจไหมแต่อีกสองคำที่ไม่แนะนำเลย เรียกแล้วหยาบเลยนะฮะหนังจีนนี่คือใช้กันบ่อยมากนะฮะแต่ถ้าผมพูดในรายการเนี่ยก็โดนเซ็นเซอร์แน่นอนนะหนีแล้วก็ขุนได้
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็น รายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก และเชื่อแน่ว่าเทปนี้จะสามารถดูได้ตั้งแต่ปีนี้ไปจนตลอดกาลนะฮะและคำตอบนี้คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเอาละฮะมี ปัญหา โลกแตกที่ถามกันมาตั้งแต่ ยุคโบราณแล้วนะฮะหลายพันปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยกรีกโรมันสามก๊กก็มีคนพูดถึงคำถามนี้นั่นก็คือ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนะครับ鸡生蛋还是蛋生鸡นะเรามาดูกันทีละคำก่อนนะครับก่อนที่จะไปหาคำตอบกัน ไก่เนี่ยก็คือจีไข่นี่ก็คือตั้นนะเวลาเราเอามารวมกันเนี่ยเอาคำว่าไข่ไก่ก่อนนะไข่ไก่เนี่ยเราเรียกว่าจีตั้นนะเพราะมันเป็นไข่ของใครมันเป็นไข่ของไก่ใช่ไหมถ้าใครได้เรียนภาษาจีนก็จะรู้ว่าเจ้าของนี่จะอยู่ข้างหน้าเสมอนะครับเพราะฉะนั้นจีตั้นแล้วเราพูดถึงไข่เป็นหลักไข่อยู่ข้างหลัง ไข่อยู่ข้างหลัง ส่วนไก่เนี่ยเป็นคำขยาย นะฮะเพราะนั้นไข่ไก่จึงเรียกว่าจีตั้นแล้วถ้าไก่ ไข่ล่ะไก่ไข่เนี่ยแค่ฟังก็งงแล้วนะฮะว่าไก่ไข่เนี่ยเป็นประธานบวก verb ไก่นี่แบ่งออกเป็น2อย่างไงไก่เนื้อกับไก่ไข่ ถ้าหากว่าไก่ที่ให้ไข่เนี่ย เราก็เรียกว่าตั้นจี นึกออกไหมตั้นจี就是可以下蛋的鸡ไก่ที่สามารถให้ไข่ได้เอาเป็นแค่แยกไก่กับไข่ให้ออกก่อนก็พอคือ จีไก่ ตั้นไข่ในสมัยสามก๊กเนี่ยนะครับขงเบ้งก็ได้ไปขอความร่วมมือจากทีมของซุนกวนหรือว่าอูกัวนะฮะแม่ทัพใหญ่ก็คือจูหยูนะหรือที่คนไทยเราเรียกกันว่าจิวยี่จิวยี่ก็เลยทดสอบมากมายนะฮะซึ่งถ้าหากว่าเราดูในหนังเนี่ยก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการประลองฝีปากกันกับพวกนักปราชญ์ชาวกังตัง แต่มันมีเบื้องหลังครับที่ไม่มีใครรู้ และผมก็รู้แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะคือจิวยี่เนี่ยโจหยีก็พยายามที่จะลองภูมิของจูเก๋อเลี่ยงขงหมิงอาจารย์จูกัดเหลียงว่าลองถามดูซิว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน孔明先生，我有一个问题想问您一下，你觉得啊，这个世界上呢，先出现了第一只鸡，还是第一个鸡蛋？诸葛亮先生ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ขงเบ้งก็คิด แล้วก็บอกว่า那你想想啊，周公คือเวลาเรียกท่านจิวยี่เรียกโจกงนะก็เรียกแบบให้เกียรติหน่อยใต้เท้าโจ ท่านลองคิดดูให้ดีสิคำว่า จีด้าหรือว่าไข่ไก่เนี่ยนะ จีด้า อะไรมาก่อนล่ะ จีอยู่ข้างหน้าถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าอะไร ท่านจิวยี่ท่านไม่รู้ได้ยังไง ไก่มาก่อนชัดๆเพราะว่าแค่คำว่าไข่ไก่เนี่ยเขาก็เอาไก่นำหน้าแล้วจีด้า นะฮะ คงเอ้ยไม่ใช่ขงบุ้งใคร จิวยี่ได้ยินดังนั้นรู้สึกปูฟู ปูฟูคือไม่ยอมรู้สึกว่าไอ้เจ้าขงเบ้งเนี่ยมันช่างเล่นลิ้นซะเหลือเกินไอ้เราเนี่ยถามคำถามในเชิงวิทยาศาสตร์นะขงเบ้งดีเอาเรื่องเกี่ยวกับหลักแกรมมาภาษาเนี่ยแล้วก็มาพัวพันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เฉยเลยบอกว่าเอ้าคำว่าไก่อยู่ข้างหน้าไก่ก็ต้องมาก่อนไข่นะสิแต่ว่า จิวยี่ก็ได้แต่เก็บไปคิดแล้วก็ไม่ได้เถียงอะไร นะครับซึ่งถ้าในสมัยนั้นเนี่ยมีวิทยาศาสตร์ที่สามารถที่จะพิสูจในเรื่องของกรรมวิธีในการผลิตไก่หรือไข่ออกมาได้จิวยี่ก็คงจะเถียงไปได้ว่าเอ้า ถ้าอย่างนั้นไก่ไข่เนี่ยไม่ใช่ไข่มาก่อนหรือเพราะว่ากลายเป็นตั้นอยู่ข้างหน้าจี นึกออกไหมฮะ เอาล่ะนอกจากเรื่องสามก๊กแล้วเนี่ยนะครับล่าสุดเลยนะฮะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ก็มีหลักฐานจากทางมหาวิทยาลัยเผยแพร่ออกมาว่าในที่สุดเราก็รู้คำตอบแล้ว ว่าอะไรเกิดก่อนกันมีหลักฐานนะครับแปลออกมาเป็นภาษาไทยนะครับว่านักวิทยาศาสตร์ได้ข้อสรุปปัญหาโลกแตกดังกล่าวเอาแล้วว่า โปรตีนที่สร้างเปลือกไข่นั้นมีแต่ไก่เท่านั้นที่ผลิตไข่ออกมาได้ สรุปแล้วเนี่ย โปรตีนชนิดที่เปลือกไข่อันนี้มีแต่ไก่เท่านั้นที่ผลิตได้แสดงว่าอะไรมาก่อนครับไก่มาก่อนนะฮะผมอ่านข้อความนี้แล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่าไก่สามารถสร้างโปรตีนที่ชื่อว่า OC17 นะครับ Ovocalladidin ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าอ่านว่าอะไรเพราะเป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งเป็นเปลือกไข่แข็งๆห่อหุ้มไข่แดงขาวเอาไว้สรุปคือเขาสรุปว่าไก่เนี่ย มาก่อน ผมก็เลยกลับไปหาข้อมูลว่า มาจากไหนกันแน่ใครเป็นคนปล่อยออกมานะครับคำตอบก็คือดร. คอลิน ฟรีแมนจากมหาวิทยาลัย Sheffield University England จากในประเทศอังกฤษเขาบอกอย่างนี้นะครับว่า it had long been suspected that the egg came first 我们怀疑了很长很长时间了。怀疑什么？我们怀疑是先是蛋生鸡คือสงสัยว่า蛋生鸡คือไข่มาก่อน but now we have the scientific proof นะตอนนี้เรามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือ科学证据科学คือวิทยาศาสตร์证据คือหลักฐานคือ evidence ซึ่งสามารถ证明ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่า in fact ความเป็นจริงแล้ว其实 the chicken came first 就是鸡生蛋而不是蛋生鸡ซึ่งเป็นความเห็นเดียวกับ 诸葛亮孔明 นั่นก็คือไก่ มาก่อนไข่นี่เองนะครับแต่ว่าบทความทางวิทยาศาสตร์ของจีนก็มีนะครับ เขาแย้งมาอย่างนี้นะฮะเขาบอกอย่างนี้นะครับว่า如果鸡是从某种鸟类演化而来ถ้าหากว่า ไก่เนี่ย มีวิวัฒนาการมาจากสัตว์มีปีกที่เขาเรียกว่าเหนี่ยวหรือว่านกเนี่ยนกชนิดอื่นๆเนี่ยนะ必定是在那只鸟生下来的蛋中发生了基因变化基因เนี่ยคือ genes นะครับ变化คือการเปลี่ยนแปลง ซึ่งนั่นหมายความว่าในขณะที่นกตัวนั้นเนี่ยนะฮะวางไข่ออกมาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ยีน ภายในไข่就是在鸡蛋里面发生了基因变化才诞生了世界上第一只鸡ถึงจะคลอดออกมาเป็น世界上第一只鸡เป็นไก่ตัวแรกของโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า按照这个道理来说เรายึดเอาทฤษฎีนี้เป็นหลัก这个理论上来说就是ก็คือ 蛋生鸡ไข่ เกิดก่อนไก่ มีทฤษฎีมาแย้งว่าอะไร ว่าถ้าหากว่ามันมีนกใช่ไหมแล้วนกเนี่ย มันไข่ออกมา สัตว์ที่เกิดจากไข่เนี่ยเขาเรียกว่า 卵生动物卵เนี่ยหมายถึงพวกตระกูลแบบสัตว์ที่เกิดจากไข่ มีนกวางไข่ เสร็จแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงยีนภายในไข่ แล้วไข่ตัวนี้ให้ไก่ ก็แสดงว่า ไข่มาก่อนไก่นะแต่ทฤษฎีจากดร.คอลิน ฟรีแมนเนี่ยที่จากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์ในประเทศอังกฤษเนี่ยบอกว่าไก่มาก่อนไข่ เพราะว่ามีแต่ไก่เท่านั้นมันขัดแย้งกันข้างบนไงว่ามีแต่ไก่เท่านั้นที่สามารถที่จะให้ ไข่ไก่ได้ เห็นปะไข่ไก่เนี่ยมันแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับท่านผู้ฟังครับ鸡蛋可以分成两种นะ鸡蛋คือไข่ไก่分成两种แบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันนะครับ一种是能孵化出鸡的蛋แบบแรกคือสามารถที่จะ ฟักออกมา能孵化คำว่า孵化ก็คือฟักไม่ใช่คำหยาบภาษาอังกฤษนะแต่ว่าฟักตัวนี้เป็นภาษาไทยนะครับก็คือใช้คำว่าฟู化能孵化出鸡的蛋สามารถที่จะฟักออกมาเป็นไก่ได้ แบบนั้นก็เป็นไข่ประเภทแรก第二种就是孵不出鸡的蛋คือไม่สามารถที่จะฟักเป็นไก่ ออกมาได้那些孵不出鸡的蛋叫混蛋又称笨蛋คือไข่ที่ไม่สามารถที่จะออกเป็นไก่ได้เนี่ยเราจะเรียกว่าห่วงต้าหรือเปิ้นต้าคำนี้น่าสนใจเพราะคำว่าเปิ้นต้าเนี่ย ไม่ได้ใช่แค่เรียกไข่ที่ไม่สามารถออกมาเป็นไก่ได้อย่างเดียวแต่ว่าคนจีนเนี่ยจะมองว่าไอ้ไข่ที่มันไม่สามารถที่จะฟักเป็นไก่ได้เนี่ยมันทำไมอ่ะมัน useless 没有用คือมันเป็นไข่โง่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้เปิ้นต้าเนี่ยก็เลยเอามาใช้เรียกคนก็ได้นะเป็นคนที่มีคุณสมบัติยังไงท่านผู้ฟังก็คงคิดกันเอาเองได้นะครับเพราะนั้นเปิ้นต้า ก็คือใช้เรียกคนบางประเภทจะมีเปิ้นต้า傻蛋混蛋坏蛋ซึ่งส่วนมากเป็นคำที่ใช้ว่าคนก็ไม่ควรจะพูดเลยนะครับเปิ้นต้ากับ傻蛋เนี่ยก็คือคนพูดง่ายๆคือคนไม่ค่อยฉลาด นะฮะคำว่าเปิ้ลกับคำว่าสาต่างกันนะฮะคำว่าเปิ้ลนี่คือโง่ไปเลยแต่คำว่าสาเนี่ยก็คือแบบเฮ้ยไม่ค่อยฉลาดเลยเป็นคำที่แบบน่ารักขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากจะเรียกเขาว่าเปิ้ลได้เนี่ยก็เรียกเขาว่าสาได้จะดีกว่า ถ้าจะเรียกให้น่ารักกว่านั้นอีกคนจีนก็จะเรียกว่าสากว่าแปลว่า เด็กโง่อารมณ์ประมาณนี้เข้าใจไหมมันจะฟังดูน่ารักขึ้นมา แต่อีกสองคำที่ไม่แนะนำเลยคือขุนด่าข่วยต้าอันนี้ เรียกแล้วหยาบเลยนะฮะก็แปลว่า ไอ้ถ้าผมพูดไปก็ถูกกระทรวงเซ็นเซอร์อยู่ดีเอาเป็นว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเลยดีกว่านะครับ คือเปิ้นตั้นกับสาด้านเนี่ยก็ยังพอใช้ได้นะฮะใช้กับเพื่อนหรือคนสนิทได้แต่คำว่าขุนต้ากับคุ้ยต้านเนี่ยคือ ใช้ไม่ได้เลยนะก็จะแปลว่าคนไม่ดีแต่เป็นเวอร์ชั่นที่ค่อนข้างที่จะหยาบคายนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่านำไปใช้กันนะครับ อย่างคำว่าขุนด้าเนี่ยหนังจีนนี่คือใช้กันบ่อยมากนะฮะแต่ถ้าผมพูดในรายการเนี่ยก็โดนเซ็นเซอร์แน่นอนนะหนีด้วยก็ขุนด้า ไอ้ พอนึกสภาพออกไหมมองเห็นอ่านปากผมออกไหมฮะว่าผมพูดว่าอะไรนั่นนี่这个混蛋นะนี่这个坏蛋คำนี้เบาลงมานิดนึงนะถ้าควายเนี่ยคำว่าควายนี่แปลว่าเสีย หรือพังสมมุติถ้าของเนี่ยแล็ปท็อปท่านพังเนี่ย这个坏了这个坏了那个坏了这个坏了手机坏了มือถือพังนะ坏了แต่ถ้าคนเนี่ยนะครับ你这个坏蛋อย่าไปแปลว่าโถไอ้ไข่เน่ามันไม่ได้สุภาพขนาดนั้นนะครับ มันแปลว่า คน นึกออกไหม 坏蛋แต่ถามว่า坏蛋กับ混蛋เนี่ย ก็แน่นอนแหละ坏蛋ก็ยังดู สุภาพกว่า混蛋นะฮะส่วนไอ้เปิ้ลด้านกับสาด้านเนี่ยผมก็บอกไปแล้วถ้าสาด้านเนี่ยก็จะ น่ารักหน่อยโอเคนะครับไปเลือกใช้กันเอาเองนะฮะอย่าหาว่าผมสอนเลยแต่ก็สอนไปแล้ว สุดท้ายคิดกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าตอนตีคือ鸡生蛋นะ ไก่ออกไข่还是蛋生鸡ไข่ฟักไก่นะสำหรับผมก็ ไม่ต้องรู้ความเห็นผมหรอกจบตรงเมื่อกี้นี้เลยดีกว่านะครับ今天的节目到此结束，下周同一时间不见不散。สวัสดีครับ。